ส่วนนี้นะคะก็คือขากล้องที่เราไว้ถ่ายคลิปนะคะทำงานสิ่งประดิษฐ์นะคะเราใช้ไม้เซลฟี่นะคะแล้วก็เอากล่องมาค้ำยันไว้นะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวขาตั้งโทรศัพท์มือถือที่เราจะเอาไว้ถ่าย ภาพหรือวิดีโอกันนะคะโดยที่เมื่อก่อนเนี่ย เราใช้เจ้าตัวนี้ค่ะไม้เซลฟี่นะคะพร้อมกับกล่องนะคะเอาไว้สำหรับ ใช้ เอาโทรศัพท์มาวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ถ่ายวิดีโอกันนะคะแต่วันนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะเราซื้อมาจากใน shopee นะคะในราคาที่ไม่ถึง100 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า ได้แล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้ฤกษ์ยามงามดีนะคะในการซื้อขาตั้งมาใหม่นะคะเราซื้อมาจากใน shopee นะคะราคาไม่ถึง100 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าคุณภาพที่ออกมามันจะเป็นยังไงและเพื่อนๆถ้าอยากรู้ว่าเราซื้อมาจากร้านไหนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูด้านข้างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า แพ็กเกจนะคะมีการ ห่อมาอย่างดีเลยนะคะ แกะเอากล่องโฟมออกเม็ดโฟมออกนะคะ ห่อมา2ชั้นเลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ มีอันนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นที่จับโทรศัพท์นะคะ นี่นะคะนี่เป็น ข้อต่อ นี่นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นตัวของแป้นขาตั้งของเรา ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะในกล่องก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้กัน แล้วเราก็จะมาดูว่าเวลาวางแล้วมันเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เราก็นำด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะ ใส่เข้าไป น่าจะใช่นะคะ หมุนนะคะเข้าไปแบบนี้ หมุนไปให้มิดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะสามารถยืดได้หดได้นะคะ ดูนะคะ ตอนแรกมันมาแบบนี้เนาะ ตอนแรกมันมาแบบนี้ พอเราหมุนไปมันจะลงไปข้างล่างก็ให้เราถ้าอยากให้มันยาวขึ้น เราก็คว่ำลงแล้วก็หมุนล็อกตรงนี้เป็นตัวล็อกนะคะ ความสูงมันก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เอามาต่อด้านนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราหดให้มันสั้นก่อน ได้แบบนี้แล้วนะ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ ให้เราคลายตรงนี้นะคะ คลายล็อกตรงนี้นะคะตอนแรกมันมาอุ้ย ตอนแรกมันมาแบบนี้นะคะมันแน่นอยู่นี้ยังล็อกอยู่แล้วก็คลายล็อก แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ที่ตรงหัวมัน หมุนแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะตรงนี้นะคะสามารถโยกไปโยกมาได้นะคะตรงนี้ก็เช่นกันโยกไปโยกมา ได้นะคะเดี๋ยวเราลองเอาโทรศัพท์มาใส่ดู ตรงนี้นะคะ สามารถ ดูนะ สามารถยืดได้แบบนี้นะคะ เราลองใช้ iPhone 5s ดูนะคะ วิธีการดันขึ้นไปแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ โอเคนะคะนี่ได้ประมาณแบบนี้นะคะ จะสามารถตั้งได้ทั้งแบบนี้นะคะแล้วก็ตั้งตรงก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลย เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ มุมที่ได้จากขากล้องอันนี้กันเลยนะคะก็คือภาพที่ได้จากขาตั้งกล้องของเรานะคะเราสามารถปรับได้หลายแบบนะคะอันนี้คือตอนที่ขาตั้งยังไม่ได้ปรับขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาลองปรับขึ้นกันเลย
และนี่นะคะ
และนี่นะคะก็เป็นภาพตอนที่เราปรับขาตั้งขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะภาพก็จะเป็นมุมสูงแบบนี้นะคะกล่องของเราโทรศัพท์แล้วก็มีคัตเตอร์แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ หรือไม่ถ้าเราอยากให้มัน เงยขึ้นกว่านี้นะคะเราก็ปรับขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะคะ สามารถหมุนได้นะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะคะลองซื้อมาดูได้นะคะใน Shopee ก็มีนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะอยากให้เรารีวิวอะไรเม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย